ปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วถอดหมวกกันน็อกเลยเจ็บเลย
แต่ตัวทีนี้ไปอ้อนแม่เลย
เฮียไม่ได้แกล้ง ดูเฮียตากผ้าใช่ไหม แผลมันแบแบหน่อย ไอ้ผืนสีน้ำเงินที่แห้งแล้วเก็บมาเก็บไว้แม่ สะบัดสะบัดผ้ามันตึงๆเอาวางที่น้องวางที่น้องไม่ใช่ที่เธอตากผ้าเอามานี่สิผืนนี้โอ้เธอนี่ติงตองนะ พูดถึงไม้ที่เธอตากกันนะแผลแบแบหน่อย นี่ เฮียไม่ได้แกล้งน้อง เฮียรักน้องไงไหม พอน้องจะตกลงอุ้มทีเดียวแรกเลย
อุ้มอยู่เดียว พอทั้งวันลูกก็แบบนี้ตลอด ลืมไปว่าอยู่ตรงนี้อยู่พอดี อันนี้ลูกตากเหมือนกางเกงในนะ